เนี่ยค่ะ
มันก็ตุน
รอกก็ต้องดึงลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาขึ้นนะคะ เดี๋ยว บอกสำหรับคนที่ไม่เคยใช้รอกเนาะ <laughs> บางคนที่เขารู้อยู่แล้วก็ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ เราทำ เราทำอ่าสำหรับบางคนอาจจะ คิดไอเดียไม่ออกแล้วอาจจะเอาไปดัดแปลงใช้กับ งานของคุณได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชม พี่หลีกำลังขึ้นเสา ทำคานนะคะ คานไว้ติดตั้งรอกนะคะ รอกไว้สำหรับยก ยกขวดแก้วโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่า อ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเสาที่เป็น เป็นเหล็กเนาะเชื่อมกับเหล็กก็สามารถยกออกไปนอกสถานที่เวลา ยกของขึ้นของก็สามารถพาไปได้ แต่อันนี้เราทำแบบ ไม่ต้องออกตังค์เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อมเสานะคะ เป็นเสาเหล็ก แต่เราทำเป็นเสาไม้เลย เพราะว่าเสาเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยฝังไปกับดินเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสำหรับที่ ตั้งขวดแก้วโดยเฉพาะนะคะ ไหนๆก็ทำแล้วนะคะ ก็เลย คิดว่าจะถ่ายลงคลิปไปซะเลยนะคะ ตอนแรกที่พี่หลีขุดเสาก็คิดว่าจะไม่ถ่าย เพราะอาจจะไม่ได้ความรู้ในเรื่องของเก่ามากมาย แต่ว่าดิฉันเห็นแล้วก็ นึกอยากถ่ายนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายเป็น เนี่ยค่ะ พี่หลีกำลังขึ้นเสาทำคานนะคะ
เนี่ยการดาวนะ การมาอย่างนั้นเหรอ มาที่เราได้
ขึ้นเสาก่อน อันนี้เป็นไม้คานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ว่าทำเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
การดาวจะต้อง เดี๋ยวก่อนปูนก่อนนะ
เรา จะฝังเทปูนเลยนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้ก็เราจะทำแบบให้ถาวรไปเลยแบบว่า ไม่ได้เลื่อนไปไหน แต่ถ้าเป็น เขาเรียกรอกเนาะ รอกที่เขาเอาไว้ยกของนอกสถานที่ก็ ไม่เชื่อมนะคะ เชื่อมก็ต้องอลงทุนออกตังค์แล้วก็ ต้อง พาไปนอกสถานที่ อันนี้เราไม่ได้เน้นออกนอกสถานที่นะคะ เราเน้นไว้สำหรับยกแก้วโดยเฉพาะ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้นะคะ ขวดแก้ว ที่ร้านเรา ที่เราซื้อนะคะ ลูกค้าประจำเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ เอาออกไม่ทันนะคะ ขวดแก้วนะคะเนี่ย
ต้องมากัดก่อน
นี่ก็ขวดแก้ว นี่ก็ขวดแก้วนะคะ ออกไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะคะ เนื่องจากว่า เราก็อายุมากขึ้นไปทุกวันนะคะ ก็จะยกลำบากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็ยกทีละสอบเนี่ยค่ะ ไปขายทีละสอบทีละสอบ ทีละกระสอบจนเต็มรถนะคะ แต่ต่อไปคิดว่าจะ เอาเทลงกระสอบบิ๊กแพ็คใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะขวดแก้วทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่งออกไปนะคะ วันนี้ก็เพิ่งออกไปรถ รถกระบะหนึ่งนะคะ เพิ่งไปส่งมา ตันกว่าๆตันห้าแบบเนี้ย แล้วมันมันค่อนข้างหนักนะคะ ก็เลยคิดว่าจะ จะไม่ยกแล้วนะคะ จะใช้ใส่ในกระสอบบิ๊กแพ็คเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใส่กระสอบบิ๊กแพ็คยกยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้พี่หลีก็ได้ทำคาน
อันนี้เราลงเล่ว่ะมันนั้นสูงมากมายกว่ารถกี่ก้าวมันได้ไหมนี่
คานลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะคะว่า ยังไม่ลองเอารถเข้านะคะ ไม่รู้ว่าจะสูงพอดีเอารถเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เอาเราลงก่อนเนาะ
ของเราก็เทปูนนะคะ เทปูนเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ
ที่เกี่ยวไปนี่
อันนี้คือแยกเป็นขาว เดี๋ยวก็มาหยิบแดงออกแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ สีเขียวก็ใส่กระสอบ ลอกนี้ก็ตั้งได้ประมาณสองกระสอบนะคะ ก็ดึงมือแบบนี้ค่ะ
ไปเดินไปเดินมันยืนไม่มีอะไรมันติดอะไรนะเออไปไปไปเลย
ลองดูนะคะ ลองเทสดูค่ะว่าจะขึ้นดีไหม มันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
กัดเร็ว
คัดเร็วกว่าเนาะ เมื่อก่อนนี้คัดเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ
เราต้องมาขึ้นนี่เก้าคือเราต้อยมา
คือยากมากค่ะลูกค่ะ ตอนนี้บนรถกระบะก็ยังเต็มอยู่นะคะ
มันแป๊บเดียวกัดได้ไม่เร็วจัง
คัดแก้วเนาะ แก้วนั้นเป็นของที่ได้กำไรน้อยมาก ก็คือราคาไม่แพง แต่เขาค่อนข้างมีน้ำหนัก พอเขามีน้ำหนักเราก็เหนื่อยนะคะ ถ้าว่าคัดทีละสอบเราก็ต้องใช้กระสอบเยอะนะคะ กระสอบเราก็มีเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าแบบนี้นะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ก็คือเอากระสอบเล็กเทใส่ในนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาคัดออก
ที่เขาอยู่ในนี้
เอาสีขาวไว้ในนี้ สีแดงไว้ในกระสอบนู้น แล้วก็สีเขียวก็เอาใส่ในกระสอบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นนะคะ พี่หลีบอกว่าง่ายขึ้นนะคะ
ตกใจที่ต้องรอ
ขวดแก้วเราค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าลูกลูกค้าที่เก็บเทศบาลส่วนมากก็จะเก็บแก้วเยอะนะคะ แก้วก็จะได้เยอะ อันนี้คืออะไรคะ เอาลงเหรอคะ
อืมเขาลงก่อน
เอาลงทำไมคะ
ไปแก้เนี่ยกัดแก้หรอ
อ๋อ
เนี่ยที่เราไม่ตั้งติดกับเวลารถนี่มันไปต้อยก็มาได้ไง ตั้งติดกันไม่ได้
อืม ตั้งติดกันไม่ได้ แล้วเวลาเต็มกระสอบนู้นเวลาจะยกก็
ฮะ
เวลาจะยกก็ค่อยเลื่อนไม้
เรือนนี้อันนี้ เรือนเกณฑ์อ่ะ
เลื่อนเคนแล้วไม่เลื่อนไม้เหรอคะ
เรือนไม้อะไร
ต้องเลื่อนไม้นะคะ แบบนี้ก็เหนื่อยแย่สิคะ
ไม่เหนื่อยเดี๋ยวเรือนอะไรเล่เดี๋ยวเรือนอะไรเล่
เดี๋ยวลองเลื่อนให้ดูหน่อยนะคะ
อันนี้มันตั้งติดกันไม่ได้เลยนี่ เวลารถก้าวนี้เราตรงไกลนี่ตรงไหนนี่ตรงนี้รอบนี้
อ๋อ อ๋อ เวลาถอยรถเข้ามาเอานะคะ มันก็จะ
อ่า
ยาก
รอบนี้ผมมันอยู่ในแต่ถ้าเราตั้งมาติดเร่งเราต้อย รถจะมาอยู่อยู่เจมได้ตายไปนะ
อืมค่ะ
แต่รอบนี้ไม่ปือมันอยู่หลังนั้นรอบนี้บ่แต่ก็คือใจที่ตายเลยตั้งตรงว่าตายตรงนี้ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
รอบนี้ อย่าเปิดก่อนลูก
ลองดูค่ะ ลองดูว่าจะดีขึ้นไหมแต่จากการคัดถือว่าเร็วมากเลยนะคะเนี่ยคัดกันแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะจะ
เวลาเลื่อนเลื่อนไปนี่อะไร
จะได้เต็มกระสอบ เวลาเลื่อนเลื่อนยังไงคะ
นั่นเลยมิด นี่เลื่อนไปไปนี่
อ๋อใช้จอบเลื่อน <laughs> ก็ยังดีกว่าเททีละสอบแบบ
ไม่ก็ได้สิตรงๆเรา เคเลื่อนไอ้นี้ไปข้างหน้าก็
ยกทีละสอบก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ สอบเล็กๆกัน
นี่เลื่อนไปนี่
แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ทุ่นแรงไปได้เยอะใช่ไหมคะพี่หลี
อ่า
ถือว่าดีกว่าไหมคะ กับที่ผ่านมา
ดีว่าลุย ดีว่าลุยดีว่าไปยกอยู่ปันว่าโล
ดีกว่าลุยนะคะ พี่หลีบอก เพราะว่ายกยกทีรถกระบะเราไปส่งทีก็
ซึ่งกัดกัด กัด กัดเร็วกันกระดวกกัน
ประมาณพันห้าร้อยโลนะคะ ไปส่งครั้งหนึ่ง
เนี่ยที่เราทำมันเนี่ยแต่ว่าถ้าทำโต๊ะเล็กกันคือเราต้อง กันเรือนดึงไปมากกันนะ
อืม
แต่นี่คือเราไม่เรามีอันนี้แล้วมีโต๊ะไม้อยู่แล้วเราทำอันนี้เลย
เรามีเสาไม้อยู่แล้วนะคะ เราไม่มีเสาเหล็กนะคะ
ไม่ต้องไปออกเบียร์
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ฮะ โต๊ะนี่ก็เก็บไว้อะไรเอาไปเชื่อมมา
อ่าเนี่ยค่ะ
ได้โลรู้อะได้โล
ไม่ใช่หรอก
ต่อไปก่อนพัฒนาไปเอาเลย
ต่อไปค่อยใส่ล้อใส่ล้อยังไงคะ
ในการในการเล็กเลย การเล็กตามมันหลอดไกว
เออกับกอยาอะไรลูก
อ่าลูกลูกชายนะคะลูกชายพี่หลีบอกว่าใช้คานเหล็กแล้วก็
ไอ้นู่นต้องการเงิน
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็เลื่อนเหมือนทางรถไฟเหรอคะ
อ่าได้รอ
โอเคโอเค เนี่ยคือ วิศวะนะคะ เนี่ยคือวิศวะค่ะ <laughs> วิศวะค่ะเนี่ย
ไอ้นี่เราตั้งเฉพาะนี่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กัดได้รอบมันบอกมันมันตั้งได้มันได้ได้ที่รองรอบ
เสื้อก็ไม่ใส่ยังไม่ใส่เสื้อมั้งหรอก
แต่ถ้าเกณฑ์มันทุกมันจบได้เลยแต่ว่านี่ไอ้นี่มันตามหมายเราจำกัดกัน เราทำประมาณนี้ถ้าเอาพอได้จ่ายได้
อืม ค่ะ ก็ดีกว่าคัดเป็นกระสอบนะคะ ก็จะเหนื่อยมากเนาะ อันนี้ยกทีเดียวใช้เคนยก อันนู้นเมื่อก่อนนี้ก็ยกทีละกระสอบทีละกระสอบทีพันห้าร้อยโลนี่ก็เหนื่อยมากนะคะ
เอากัดเอาเอาในรถมาลงเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาในรถมาลงแล้วก็จะจะลองยกให้ดูนะคะ ว่าจะยกได้ดีหรือเปล่านะคะ
มายกตัวยาว
เนี่ยค่ะ
เออเอาลงไป
เดี๋ยวจะเราจะลองดูนะคะ เวลาได้ขวดแก้วมาแบบนี้นะคะ พี่ลีก็จะ เทลงในนี้เลยนะคะ เทลงในสอบนี้แล้ว
ของโน้ตเลย
ก็จะ คัดมาตรงนี้นะคะ วันนี้ได้ลูกชายมาช่วยค่ะ อ่ะ
แล้วที่เที่ยวอยู่ไหนแล้วเมีย ตั้งมาตรงไหน
เท เนี่ยค่ะ ก็จะง่ายกว่านะพี่นะ เมื่อเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนที่เราไม่ทำเคนทีเราก็จะเทใส่ตะกร้าใบใหญ่แบบนี้นะคะ เทใส่ตะกร้าใบใหญ่แบบใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เทใส่ใบนี้ พอพอเทใส่ปุ๊บเราก็จะคัดใส่กระสอบเล็กอีกทีนึงนะคะ แล้วเทใส่กระสอบเล็กปุ๊บ คัดใส่กระสอบเล็กปุ๊บแล้วก็ต้องโยนขึ้นรถอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะไปขาย คือมันหลายครั้งเนาะ แต่อันนี้คือเราเทลงนี้เลย พอเทออกมาปุ๊บ ขาวเราไม่ต้องหยิบออก เราหยิบแค่เขียวกับแดงใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกชายก็จะหยิบ แดงนะคะ แดงใส่สอบนี้นะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ก็สอบหนึ่งก็ได้ประมาณหกร้อยโลนะคะ ห้าหกร้อยโลนะพี่นะ แต่เราไม่ต้องเอาให้เต็มมากก็ได้ เพราะว่า เราเรายังไม่รู้นะคะ ว่าคานเรามันได้มาตรฐานดีแค่ไหนนะคะ เพราะว่า ค่ะเราเป็นเสาไม้เนาะอาจจะไม่ อาจจะไม่แข็งแรงเท่าเสาเหล็ก แต่ที่เราเคยเห็นเขายกบิ๊กน้ำยางนะพี่นะ เสาเหล็กแต่เป็นเสาเหล็กเล็กๆนะก็ยังแข็งแรงนะพี่นะ
เล็กมันเหนียว
อืมเหล็กค่อนข้างเหนียว
อันนี้ก็จะจบเก้า
อันนี้ก็ใช้ชั่วคราวค่ะเดี๋ยวว่าจะทำหลังคาให้เขานะคะตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะเนี่ยค่ะ รอกตัวนี้นะคะซื้อมามือสองนะคะซื้อมาเท่าไหร่คะ
ประมาณ
วันนั้นซื้อมาประมาณพันห้านะคะ พันห้าไปพันห้าพันห้า
บ่อยไม่เอาแต่ก็ใกล้
อืมเขาขายนะคะเขาเจ้าของเขาทำไม้นะเมื่อก่อนเขาทำไม้นะพี่นะลอกยกไม้นะคะ
ต้องก่อสร้าง
อ๋อเขาทำก่อสร้าง แล้วคราวนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะคะเขาจะย้ายไปอยู่กรุงเทพเขาก็เลยขายให้เรานะคะเราซื้อมาในราคาพันห้าแล้วก็ไปโพสต์ขายสามพันนะคะไม่ <laughs> ไม่มีใครซื้อนะคะ
ดีเลย
ก็เลย ก็เลยเอามาใช้เนี่ยค่ะ
ไม่ตั้งอยู่นิ่มๆนะตั้งตั้งมาต้องปีแล้ว
ก็โอเคค่ะดีแล้วค่ะ เนี่ยเอาทิ้งไว้สองปีแล้วนะคะ ก็ได้ใช้งานแล้ววันนี้
รถน้ำมันนิ่มมันแรงแล้ว
โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เทจากรถ ยกจากรถลงมาเทนี้แล้วก็คัด คัดเอาขาวไว้ในนี้เอาแดงไว้ตรงนี้แล้วก็เอาสีเขียวใส่กระสอบเล็กนะคะเพราะว่า ถ้าตั้งบิ๊กทั้งสามกระสอบมันตั้งไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม ตั้งไม่ได้
ตั้งบิ๊กถ้าเราตั้งบิ๊ก กระสอบเขียวตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้พอเวลารถก้อยก็มาขึ้นอันนี้มันจะกล้าไปอยู่ใน
อืม
รอบนี้มันจะอยู่ในรุด พอรอบนี้อยู่ในรุดครับตายมันต้องมาอยู่ตรงนู้น
อืม
ต้องขึ้นรอบโน้น
อืม
ตายรถนั้น
ค่ะท้ายรถมันจะมาอยู่นี่แล้วมันก็เลยตั้งตรงนี้ไม่ได้นะคะ
เออ ซึ่งเอาไอ้รอบสุดท้ายก็ไม่ถูกเราเพราะมันอยู่ตั้งระหว่างว่าตายกับตรงนี้อยู่ตรงตาย
ค่ะ แต่ขวดเขียวเป็นขวดที่มีจำนวนน้อยกว่าเพื่อนนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเอาใส่สอบเล็กได้
อืม
ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าทุ่นแรงแล้วนะคะ
พอใช้ย้อน พอยกยกได้ไหมเนี่ยตั้งนี่
อืม
ตั้งตอนบนนี้ไว้
อืมเดี๋ยวเรามายกให้ดูนะคะ
ที่ยกไม่เยอะ
เดี๋ยวเราจะมาลองยกให้ดูนะคะขึ้นรถว่าจะขึ้นได้ดีหรือเปล่านะคะยังไม่เคยลองนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะรอคัดแยกให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามายกขึ้นรถกันค่ะสอบนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ น่าจะขึ้นรถไม่ได้นะคะจากการลองแล้วเราน่าจะต้อง อ่า เพิ่มคานตรงนี้เนาะให้สูงขึ้นใช่ไหมคะ ตอกไม้เพิ่มไปอีกเหรอ
อืม
เสาเขาต่ำนะคะเราทำเสาตามเอ่อที่เรามีอยู่แล้วเนาะก็เลยแต่ว่าสอบนี้มายาวเกินถ้าเป็นเป็นสอบสั้นประมาณนี้น่าจะได้นะเนี่ยสอบอ้วนๆแบบนี้นะ
นั่นต้องแก้ไข
สอบสอบเนี่ยสอบนี้พอดีนะคะแต่ว่าสอบค่อนข้างเก่าแล้วเราเลย
อันนี้มันทุกแมทเรือแต่มัน
ไม่อยากจะใส่แก้วนะคะ
ทุกแมทเรือไป
แต่นี่สูง สอบนี้ค่อนข้างยาวเกินนะคะ
แต่ทุกนักแปดทิปนะโอเค
ติดรถค่ะ ดึงสุดแล้วก็ขึ้นรถไม่ได้นะคะต้องแก้ปัญหากันไปค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้
สำหรับ ลอกยกของของพี่ลีนะคะวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ
พอดีเลยเหรอ
อ่า เสาที่เราใช้คือเสาที่เรามีอยู่แล้วนะบางคนก็บอกว่าอาจจะคิดว่าเออทำไมไม่ใช้เสาเหล็กนะคะคือว่า เสาเหล็ก เราต้องไปซื้อแล้วก็ต้องไปเชื่อมนะคะแต่เสาไม้เรามีอยู่แล้วแล้วความกว้างนะคะความกว้างคือมันจำกัดนะคะพื้นที่จำกัดได้ประมาณนี้นะคะไม้ก็จำกัดนะคะก็ได้ประมาณนี้ก็พอได้ทุนแรงไปอีกสักนิดนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากนะพี่นะ ขุดหลุมฝังเสาทั้งสี่ต้นนะคะทั้งสี่แนวสี่ต้นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่คานค่ะใส่คานแล้วก็ยึดอาจจะยึดมากสักนิดนะคะเพราะว่าดิฉันกลัว ว่าจะ มีการโอนเอ็นเอียงหรือว่าหักนะคะแล้วก็ต่อต่อขึ้นไปนิดนึงนะคะต่อขึ้นไปเพื่อที่จะ
ไม่มันก็ไม่ได้
เพื่อที่จะใส่หลังคานิดนึงนะคะกันฝนไม่ให้ฝนตกโดนมากเกินไปนะคะอาจจะมีฝนสาดแต่ว่าก็คือจะได้ ไม่ลงเต็มที่ก็ ป้องกันไว้ระดับหนึ่งนะคะ
กันลม
เนี่ยค่ะ ที่เราทำลอก อ่า ดึงขวดแก้วในครั้งนี้นะคะสิ่งที่ลงทุนก็คือปูนนะคะปูนที่ใช้เทก้นหลุมหนึ่งกระสอบนะคะแล้วก็ ผ้าเต็นท์นะคะผ้าเต็นท์ หกร้อยกว่าบาทนะคะ แค่นี้ค่ะค่าของทุกอย่างก็มีผ้าเต็นท์แล้วก็ปูนนะคะ ส่วนกระสอบของเราก็เป็นกระสอบที่มีอยู่แล้วนะคะกระสอบถ้าถ้าใช้อ่า สั้นกว่านี้ก็ดีนะคะเพราะว่า รถเราค่อนข้างสูงนะคะเวลาขึ้นมันอ่าความสูงระดับนี้มันมันไม่ค่อยได้ระดับเท่าไหร่แต่ว่า อ่า จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการให้กระสอบใหญ่เพราะว่าเราจะได้บรรจุให้ได้เยอะแต่กระสอบเล็กประมาณนี้จะพอดีเลยนะคะเนี่ยกระสอบประมาณนี้นะพี่นะมันจะลอยพอดีนะคะอันนี้คือเขาใหญ่เกินไปนะคะ
แต่ก่อนมันอยู่ต่ำมาถึงมาเติมไป
อ่า
ลองเลยมัน
แล้วตรงนี้นะคะเมื่อก่อนนี้
เรื่องหัวต้อมันตัน
อ่า
ขึ้นมา
เมื่อก่อนนี้มันจะสูงประมาณนี้ใช่ไหมคะเนี่ย แต่เราเสริมเสริมไม้ขึ้นไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้มัน สูงขึ้นอีกเพราะว่ากระสอบนี้ค่อนข้างยาวนะคะก็ทำ ทำแบบว่า ทำแบบจำกัดทุกอย่างเลยนะมันมันแบบ มันไม่ได้ อ่าตายตัวแบบ เป๊ะๆนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะก็ทุ่นแรงขึ้นไปเยอะนะคะเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูหน่อยค่ะ
เป็นโคตรแก้วก่อนนะ
ทุ่นแรงขึ้นไปเยอะเลยค่ะ
อีกเยอะได้ไหม เอาเดี๋ยวลงเลยนะได้ไหม เอาลอง
แต่ก็ จำเป็นนะคะเพราะว่ากระสอบค่อนข้างยาวถ้ากระสอบต่ำกว่านี้ก็ดีนะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแค่ <laughs> ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะคะทำ ทำลอกดึงของอยู่แล้วก็เลยลงคลิปนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายุ่งๆอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะคะ
ไปเลย
ถ้าให้กระสอบลอยกว่านี้เดี๋ยวต้องไปหากระสอบเล็กกว่านี้นะคะ
ร้อยมาเลย
ไปเลยไปเลย เนี่ยค่ะ
ร้อยมาก่อนนะ อะไรได้ที่บ้านตายก่อ้น
พอได แล้วก็ปิดฝาท้าย
ไปมาเลย ไปไป
อ๋อ อ๋อ
ไป ไป
หลังจากนั้นก็เลื่อนเคนมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ก่อน กดโลก่อนกดโลก่อน
นะคะชนพอดีได้สองสอบพอดีค่ะ
ได้ต้องรอบก่อนเลยนะ อันนี้เกี้ยวไว้ในลูกแล้ว
เอาไว้สามสอบไม่ได้
อ่าเกี้ยวไว้ใน
ต่อไปต้องเอากระสอบเล็กกว่านี้พี่กระสอบ
จริงอ่ะ เพราะงั้นนี้ดีเลยอ่ะมันได้โจเยอะ
อืม
พอได้ที่เที่ยวได้ปั่นว้าได้ปั่นเรือ มันเที่ยวเที่ยว
ร้านแก้วก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะคะร้านแก้วไปจากบ้านเราไปร้านแก้วนี้
มันโอเค
<laughs> ไม่ถึงโลนะพี่นะโลนึงได้ค่ะ
ต้องตัวได้ปั่นว่าโล
ประมาณ ประมาณหนึ่งโลได้ค่ะจากบ้านเราไปร้านแก้วนะคะ ก็ไม่ได้ไกลมาก วิ่งหลายรอบก็ได้แต่ว่า มันก็เสียเวลานะคะ
เรื่องต้องต้องตันน้ำตันแล้วแต่เราปั่นว่าโลโอเคเก่งรถเรา
พอเอากระสอบนี้ลงแล้วก็เดินหน้ารถไปเหรอ
อ่า
แล้วก็สอบนี้ตั้งฝาท้ายเลย
อ่าตั้งที่ตรงใต้กับติดกับตรงนี้นะ
แล้วฝาท้ายไม่หักเหรอ
ไม่ฮะ เออใต้ปลายติดตามที่เรารู้อยู่
อ๋อ
ก็ตาย
ฝาท้าย
มันติดตรงนี้ลุยอยู่นั่นหรอตามมาไหน
กลัวกลัวฝาท้ายจะหัก
บอกว่าตั้งตั้งมาตรงนี้เลย
มันตับเลยวะ
ไม่หรอก เอา ซื้อกันก็ได้ ซื้อกันนี่ก็ได้เอาซื้อ กันนี่ก็ได้
คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะมาบอกวิธีการ ขึ้นขวดแก้ว แบบใหม่ของเรานะคะ เมื่อก่อนอาจจะขึ้นเป็นกระสอบแล้วก็โยนโยนขึ้นไปทีละกระสอบนะคะแต่ครั้งนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเราขึ้น
ที่กันว่าลูกยองยอง
ประมาณนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะใส่กระสอบเล็กเพราะว่าเขาตั้งสามกระสอบไม่ได้
สองวัน
เลื่อนคานนะคะต่อไปเป็นการเลื่อนคานค่ะวิธีการเลื่อนคานก็ประมาณนี้ค่ะ
นี่นะ ใหญ่ใหญ่เกินก้น เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูก
ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ
ได้ไหม
แต่ถ้าใครมีทุนเยอะๆก็
ได้นะ ได้นะ
ทำขาเหล็กก็ดีกว่าค่ะ
มามาเร่ง
ได้เล่นมันไม่ได้ซื้อมาดิ
แต่สำหรับเราเราไม่ไม่ออกงบมากนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็น
เอา มา
เดี๋ยว
พื้นที่เช่านะคะ
ดึงมา
เดี๋ยวก็นี่
พื้นที่เช่าก็เลยอ่า
ดึงตรงนี้มานะ เออ
คิดว่าไม่ได้ทำ
ถ้ามันถ้ามาโทษได้แต่ว่านู้
นะคะ ถ้าเป็นโครงเหล็กก็สามารถถอดได้นะคะเลื่อนได้นี่คือปักไปเลยนะคะ
โลกของนายพอ
เดี๋ยวเราก่อนนะ
พื้นที่ก็จะ คับแคบนิดนึงนะคะพื้นที่จำกัดระวังแก้วบาดตีนนะลูก
ได้
ดึงนี่ดึงเพื่ออะไรนี่
อ๋อนิ้วลงมาเลย
อ๋อ ดึง
ไอ้ตัวนิ้วลงมา นี่แหละก้าวขึ้นก้าวตามนี้
แล้วเราดึงอันนั้นลงมาทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยแต่เราเก่งแต่เราโหลด มันล็อกแบบพี่ มันล็อกแบบพี่ดึงมาเพื่อน
ถ้าเราดึงลงมาเลยไม่ได้
ไม่ได้แป้งเลยดึงมันก็เล้าลงมา ดึงไม่ได้ต้องเท้าลงแบบนี้นะหลอก เท้าลงเท้าขึ้น ดึงลงรูปแต่มันล็อกไม่ได้ แต่นิ้วดึงนะแต่นิ้วขึ้น
ลอกก็ต้องดึงลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาขึ้นนะคะ เดี๋ยว บอกสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ลอกเนาะ <laughs> บางคนที่เขารู้อยู่แล้วก็ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ เราทำ เราทำ อ่า สำหรับบางคนอาจจะ คิดไอเดียไม่ออกแล้วอาจจะเอาไปดัดแปลงใช้กับ งานของคุณได้นะคะ ใช้คานไม้แบบนี้ก็สามารถยึดได้ค่ะ ตอนนี้กำลังสาวขึ้นนะคะ สาวขึ้นนะคะ ลูกชายกำลังสาวขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะกำลังลอยแล้วค่ะ ลอยแล้ว อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะกำลังลอยแล้วค่ะ
ก็ไปกัน
เออไม่เปื่อหรอกใช่ไหมเฮ้ยมันก็กลัวกลัวบาท
ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว
กิโลได้นะ เพื่อลอยได้ เจ้าเบาๆไม่หลงตรงเจ้าเลย
เออ มันไม่ดังหูแรง <laughs> กูเลย
เจ้าธรรมดาเนี่ย รอไปตรงนู้นเอาไม่ยันกันถ้าเราเท้าก็จากเที่ยเร็ว
เออ
แต่เท้าเบาๆนี่ เท้าเป็นอย่างว่า
เออ มันเบากันเลย
มันเนี่ยตรงนั้นสู้กัน
ลองเล่ลองให้เน้นทำอะไรดิ
ไม่นักแต่ว่าไอ้กับตาได้ไหม เท้าเป็นอย่างว่าเออไม่ต้องเท้าก็จากเออเท้าเรื่อยๆมาเยอะ ขึ้นเลย แต่ว่าแค่นี้เท้าไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องนะ ลองแก้ ไม่เลย
ที่เป็นคานเหล็กนั้นเห็นเป็นเหล็กนิดเดียวก็ แข็งแรงดีนะ
นะ เล็กตรงหน้า
เหล็กหนานะ
มันโค้งกัน เล็กแปดเม็ดก็ไม่ว่าแต่ตรงหน้าหน้าถ้าเล็กบางเรียบร้อย
อืม
นี่ต้องเราใหม่ ห้านิ้วคูณห้านิ้วเข้าใจ ทำไมอะไรกันกันแล้วกันวะ
การไม่ได้ดาวเลย
ฮะ
การเย่
เออไม่เบอร์
งานเย็น ไม่เป็นไรทำแบบ
ไม่หวานไม่ตั้งไม่ตรงก็ไม่เบอร์เอาตั้งนี้ร้อยใช่ไหม
ทำ อ๋อ
ตั้งหลังมันมันสูงวะมันลุมนะ ข้างหน้านี่ปกดินมันสูง ไม่ใจได้หรอกนั้นเลยไม่ได้พูดติหรอก ได้แกงดินเนี่ยต่ำนักนิด
ไม่เอานู่นยกได้มันไม่งูหรอกมันอันมันมันเย่ทางเดียวแล้ว
นะ เออ ชอบแบบให้เต็มแรงอ่ะเนาะ อันนี้ใช้ใช้ได้เลยนี่
เดี๋ยวเรามาลองขึ้นสอบที่สองกันนะคะ ว่า น่าจะขึ้นได้ง่ายกว่านะ
เดี๋ยว
เอาเลยไหมเอาเลยเอาเลยถอยเลย
ทำไปเลย
โอ้ พอดีเลยค่ะ สอบที่สองพอ
ได้ได้ได้
สอบที่สองพอดีเลยค่ะสอบที่สองไม่ถูไม่ถูตูด มากเกินไปนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าที่ข้างบนตรงนู้นนะคะดินดินน่าจะสูงตรงนี้ดินน่าจะต่ำนะคะ ก็เลยออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่คือ ขึ้นขวดแก้วของเราก็ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ ก็ขึ้นได้ประมาณนี้นะคะ ได้ไหม ได้แล้วนะคะ ก็ ถอดออกวิธีการถอดยังไงคะ ระวังแก้วหนูว่า เดี๋ยวคนว่าทำไมไม่ให้ลูกใส่เสื้อนะคะเขาไม่ใส่นะคะเขาร้อนนะคะ <laughs> โชว์ความดำค่ะ โชว์ความดำ โอเคเลย เอาได้แล้วไหนเนี่ย เอาเลยพี่
ไปเลย
ดีค่ะได้ลูกมาช่วยทำ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะการขึ้นขวดแก้วไปขายของเรา น้ำหนักประมาณ พัน พันสองนะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ การทำเป็นโครงไม้แล้วก็ทำขึ้นหลังคานะคะใครจะเอาไปทำตามหรือว่าเอาไป ดัดแปลงใช้กับ งานของคุณได้นะคะ <laughs> คือจะมาบอกว่าโครงไม้ก็สามารถใช้ได้นะคะไม่ต้องเป็นต้องเป็นโครงเหล็กเนาะสำหรับงานที่ไม่ได้หนักมากประมาณห้าหกร้อยโล แต่ว่าเครนนี่เป็นเครนเอ่อลอกนี้เป็นลอกที่ อ่า ลอกห้าตันนะคะลอกห้าตัน นะคะลอกห้าตัน แต่ว่าใช้โครงไม้ แต่ยกของไม่ถึง ไม่ถึงห้าตันหรอกค่ะ ของเรา ประมาณหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและพี่ลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากมายนะคะแต่แค่เป็นไอเดียให้ในการ ทำ ลอกเผื่อใครจะ
ยัง
ทำตามก็ทำกันได้นะคะ เพราะว่าเป็นโครงไม้บางคนคิดว่าโครงไม้ทำไม่ได้ทำได้แต่โครงเหล็กโครงไม้ก็ทำได้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้าเจียกเดี๋ยว